นับตั้งแต่ปี2 0 2 0เป็นต้นมาก็มีข้าวครัวอาสาทั่วประเทศบนโลกโซเชียลเริ่มมีอาการท้อถอยกับการรอคอยตัวเลขรัฐกรซึ่งในนั้นก็มีบางคนได้ล่ำลาจากการเป็นครูอาสาด,ด้วยความมุดหวังซึ่งครูแต่ละคนที่ล่ำลาอาชีพนี้ล้วนแต่ได้ับหน้าที่อาสามาอย่างต่ำ5ปีแต่ถึงอย่างใดก็ตาม เมื่อหมดความอดทนและหมดกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วก็คงต้องถอยออกมาหาทางเลือกใหม่ที่จะช่วยกันทำมาหากินที่สามารถแบ่งเบาภาระ,ะครอบครัวดีกว่าที่ต้องทนยู่ต่อไปอีกนานโดยบบงู้ว่าผลตัวเลขรัฐกรจะออกมาเมื่อใดล่าสุดปี2 0งพนี้ก็มีครูอาสาสาว,ส,าวสองคนก็ได้ล่ำลาอาซีพครูอาสา ไปด้วยความมดหวังสุดท้ายนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครูอาสาทุกคนที่ยังคงดำเนินรับหน้าที่ต่อไปและจงได้หับผลตัวเลขรัฐกรไวๆนี้และผู้ที่ล่ำลาจากการเป็นครูก็ต้องเป็นกำลังใจให้เส้นกันและจงได้ฮับผลสำเร็จกับหน้าที่การงานในทางเลือกใหม่ย่างมีความสุข